สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆให้รู้จักกับเลขรูดนะคะ นี่เลยค่ะ เลขรูดคืออะไร ทำไมเราจะต้องเล่นเลขรูดกันนะคะ เลขรูดนั้นมีวิธีการจับแบบไหนอย่างไรนะคะ หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ ฉะนั้นวันนี้เราไปรู้จักกันเลยนะคะว่าเลขรูดมันคืออะไร หรือพูดง่ายๆก็คือเลขรูดสิบเก้าประตูนั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับเลขรูดนะคะ ก็คือการที่เราน่ะมีเลขเด่นมาหนึ่งตัว แล้วเราจะเอาไปจับคู่กับเลขตั้งแต่เลขศูนย์จนถึงเลขเก้า เพื่อที่จะให้ได้เลขสองตัวมานะคะ ทีนี้เราดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นในวันนี้เรายกตัวอย่างกันที่เรามีเลขเด่นห้าอยู่หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะเอาห้าไปเล่นเลข เราก็จะต้องเอาไปจับคู่กับเลขศูนย์จนถึงเลขเก้า เราก็จะได้เป็นเลขสองตัว ก็คือห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง วิธีการนะคะ ตั้งต้นเลยค่ะ ตั้งเลขก่อนเลย อันดับแรกก็คือเราจะตั้งเลขห้าศูนย์ไปจนถึงห้าเก้า นะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เมื่อเราตั้งเลขได้แล้ว เราก็ต้องกลับเลขด้วยนะคะ ทุกๆครั้งเลยค่ะ เราต้องมีการกลับเลข เพราะอะไรคะ เพราะว่าการซื้อเลขต้องซื้อทั้งไปและกลับ มันถึงจะได้ทั้งหมด สิบเก้า ประตูนะคะ เอามาดูกันค่ะ เรามี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็กลับเลขเรียบร้อยแล้ว ทีนี้สังเกตดูนะคะ มันมีเลข ห้าห้า ซ้ำกันหนึ่งตัวค่ะ จริงๆแล้วเลข สิบ ตัวไปกลับต้องได้ ยี่สิบ ตัวใช่ไหมคะ แต่ในเมื่อเลขมันซ้ำกัน เพราะฉะนั้นระบบเขาก็จะต้องตัดเลขออกหนึ่งตัว ตามหลักแล้วก็จะกลายเป็นเลข สิบเก้า ตัวนั่นเองค่ะ ไม่งงนะคะ เราจะได้เลข สิบเก้า ตัว นี่แหละค่ะ คือที่มาของคำว่าเลขรูด สิบเก้า ประตู หรือเลขรูด สิบเก้า หางค่ะสำหรับเลขรูดนะคะ จะมีทั้งหมด สิบเก้า ตัว หรือ สิบเก้า หาง หรือ สิบเก้า ประตู อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ เอาไว้ทำอะไรคะ เลขรูด สิบเก้า ตัว สิบเก้า หาง สิบเก้า ประตู เขาใช้สำหรับแทงเลขเด่นค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเรามีเลขเด่นแค่ตัวเดียว แต่เราจะแทงเลขเราต้องแทงเลขสองตัวถูกไหมคะ ถ้าเลขตัวเดียวเราก็จะเล่นเลขวิ่ง วิ่งบน หรือวิ่งล่าง แต่ถ้าเราจะเล่นเป็นเลขสองตัว เราก็ต้องเอามาทำเป็นเลขรูด เราก็ถึงจะได้อย่างนั้นนะคะ ทีนี้หากเลขเด่นที่เราได้มาไม่ได้ระบุว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง ดังนั้นวิธีการแทงที่ถูกต้องรัดกุมที่สุดก็คือ เราจะต้องแทงทั้งเลขบนและเลขล่างเสมอในทุกๆครั้งนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าวิธีการจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับตัวอย่างนี้ให้ดูกันคร่าวๆนะคะ เป็นเพียงตัวอย่างเพื่อให้เพื่อนๆมองเห็นภาพเท่านั้นนะคะ ภาพที่นำมาใช้ก็นำมาให้ดูจากในห้องไลน์กลุ่มปิดนะคะ ซึ่งมีการวางแบบนี้จริงๆค่ะ ไม่ได้เมคตัวเลขหรือทำสถิติขึ้นมา เพื่อที่จะมาให้เพื่อนๆดูกันเล่นๆนะคะ แต่นี่คือตัวอย่างการเล่นเลขรูดนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะคะ อันนี้นะคะจะมีเวลาบอกนะคะ แล้วก็ในแต่ละรอบนี้ก็จะมีเลขสองตัวให้นะคะ ซึ่งเลขสองตัวให้ตัวหนึ่งจะอยู่ในวงเล็บ ตัวที่อยู่ในวงเล็บคือเลขเด่นนั่นเองค่ะ หรือในบางครั้งก็อาจจะมีการเขียนว่า สองขีดเก้า และก็ slash เลขเก้า นั่นก็คือเลขสองกับเลขเก้า ไอ้ที่ slash เลขเก้าต่อท้าย ตัวนั้นก็คือตัวที่เน้นให้หรือเป็นตัวฟันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ตัวเน้นหรือตัวฟันจะเป็นตัวข้างหน้าทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ฉะนั้นตัวอย่างที่ให้ดูนี้ก็เพื่อนๆก็ดูกันนะคะว่าหากเราเล่นแบบเลขรูดสิบเก้าประตู ซึ่งจะมีวิธีการเล่นทั้งจะรูดสองตัวบนล่างเลยก็ได้ หรือถ้าจะเลือกเล่นแค่บนอย่างเดียวก็รูดทั้งสองประตู รูดรูดทั้งเลขสองตัวนี้ทั้งบนได้ทั้งสองตัวเลข แล้วก็ถ้าจะเล่นแค่เลขล่าง เราก็ไปเลือกเล่นแค่เลขล่างทั้งสองตัว หรือถ้าเราจะเลือกเล่นแค่เลขเด่นตัวนี้ตัวเดียว เราก็เล่นเลขเด่นตัวนี้ตัวเดียวทั้งบนและก็ล่างนะคะ ฉะนั้นวิธีการเล่นคือถ้าเราไม่เอาเลขเด่นเราเราไม่ชอบ เนี่ยเลขฟันไม่ค่อยเข้าเลย แอดฟันมาให้ แอดเน้นมาให้ไม่ค่อยถูก เล่นตรงข้ามกับแอดมินเลยค่ะ แอดมินให้สองเราก็จะเล่นเลขเก้า แอดมินบอกว่าเน้นหกนะ เราก็จะเล่นเลขห้า อย่างเงี้ยค่ะ เราก็รูดสิบเก้าประตูทั้งบน แล้วก็รูดสิบเก้าประตูทั้งล่างนะคะ เพื่อให้ครอบคลุมในการที่จะสร้างกำไรนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งก็มีผิดมีถูกเป็นปกตินะคะ ตัวอย่างอันนี้ก็คือเป็นเจอภาวะที่เลขสูตรนั้นเดินนะคะ แต่บางครั้งสูตรก็อาจจะไม่ได้เดินต่อเนื่องยาวนานแบบนี้ ซึ่งก็จะผิดถูกผิดถูกเป็นฟันปลาก็มีเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างการเล่นเลขรูดนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเลขรูดสิบเก้าประตูเพื่อนๆก็พอจะเข้าใจกันบ้างแล้วนะคะ น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะ แต่เลขรูดสิบเก้าประตูนี้นะคะ วิธีการเล่นก็ไม่ยากเลยค่ะ เราก็สามารถกดที่จะแทงได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ในการสร้างกำไรก็โอกาสเสี่ยงก็ยิ่งเล่นเลขน้อย ก็ยิ่งมีโอกาสเสี่ยงมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราเล่นเลขทั้งสองตัวบนล่าง ก็ทุนในการเล่นก็จะเยอะหน่อย กำไรก็จะน้อยหน่อย โอกาสเสี่ยงก็จะน้อยลงไปด้วยนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกเล่นแบบไหนอย่างไร ก็ขอให้มีกำไร แล้วก็ให้มีความสุขกับการที่เราได้ลงทุนลงไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เลขรูดสิบเก้าประตู ก็ขอให้เพื่อนๆนำเทคนิคและวิธีการนี้ไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันกับเทคนิคดีๆของเลขยี่กีอีกแล้วนะคะ แอดมินจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการเล่นเลขรูด วิน ปัก แล้วก็มัดนะคะ โดยเทคนิคนี้นะคะ ได้กำไรแล้วหยุดคือผู้ชนะนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการเล่นนะคะ แอดมินก็อยากจะแจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่าการลงทุนในเลขนั้นเหมาะกับนักลงทุนจริงๆนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้มองว่ามันเป็นการลงทุน แนะนำว่าหากไม่มีทุนที่จะนำมาใช้สำหรับเพื่อที่จะลงทุนกับตัวเลข แนะนำเลยนะคะ อย่าเล่นค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆนำเงินทีละร้อยสองร้อยเอามาเติม เพื่อที่จะเอามาเล่นหวังว่าจะได้ หวังว่ามันจะถูก เราเราได้เอาเงินมาลงทุนน้อยๆเนี่ยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่ามันเหมือนกับเราเอาเงินน่ะไปให้กับเขาฟรีๆ มันโอกาสในการได้มันน้อยมากค่ะ ฉะนั้นหากไม่มีทุนนะคะ แล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นการลงทุนแนะนำว่าไม่ต้องเล่นเลยค่ะ ดูเฉยๆก็พอค่ะนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มันมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินลงทุนแล้วล่ะ เราจะทำยังไง แอดมินก็แนะนำนะคะว่าถ้ามีงบอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะคะ เพื่อนๆก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย นะคะ แล้วก็ถ้ามีงบสัก สองพัน ก็ตั้งเป้าไว้ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย ค่ะ และถ้าเรามีเงินทุนงบเรามีงบเยอะหน่อย สามพันถึงห้าพัน นะคะ เราก็จะตั้งเป้าอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ได้ค่ะ ฉะนั้นเพื่อนๆดูนะคะว่าเรามีงบเท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้งเป้าตามนั้นเห็นไหมคะ และถ้าเพื่อนๆมีแค่ร้อย สองร้อย อย่างเงี้ยค่ะ เติมทีละร้อย เติมทีละสองร้อย เพื่อนๆจะตั้งเป้าเท่าไหร่คะ ตั้งเป้า ยี่สิบบาท สามสิบบาท อย่างเงี้ยเหรอคะ ถ้ามีทุนน้อยแนะนำว่าอย่าเล่นนะคะ เอาละค่ะ เหมาะสำหรับนักลงทุนนะคะสำหรับการเล่นเลขรูดสิบเก้าประตูนะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยเห็นนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เองค่ะ หน้าตาของเลขรูดสิบเก้าประตูก็คือ เขาจะมีเลขให้สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เลขสองตัวมาหนึ่งตัว ให้เล่นรูดสิบเก้าประตูบนและก็ล่างแต่ถ้าจะถามว่าถ้าจะให้ถูกวิธีทั้งหมดครอบคลุมทั้งหมดของการเล่นเลขสองตัวมาหนึ่งตัวคืออะไรคะแอดคำตอบก็คือวิ่งบนแล้วก็รูดสิบเก้าประตูล่างนะคะแต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ชอบวิ่งกันใช่ไหมคะฉะนั้นเมื่อไม่ชอบวิ่งกันเราก็จะเสี่ยงกันนิดนึงค่ะออกจะเสียวหน่อยๆนั่นก็คือเล่นแค่รูดสิบเก้าประตูบนแล้วก็ล่างนั่นเองค่ะเทคนิคก็จะมีเล็กๆน้อยๆไม่ยุ่งยากนะคะอันนี้ก็เช่นกันค่ะรูดสิบเก้าประตูบนล่างเหมือนกันค่ะนั่นก็คือให้เลขมาสองตัวนะคะแล้วก็มันจะมาแค่ตัวเดียวด้านล่างนี้ก็คือจับคู่ให้นั่นก็คือเด่นเจ็ดกับแปดถ้าเกิดว่าบางคนไม่ชอบรูดแต่ชอบเสียวลงไปอีกก็คือเสี่ยงลงไปอีกก็คือจะแค่เล่นเลขจับคู่บนล่างไปกลับนะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้ศูนย์กับสี่ฟันศูนย์ความหมายก็คือระหว่างศูนย์กับสี่เนี่ยไม่ชอบเล่นศูนย์กับสี่ไม่ชอบเล่นเลขสองตัวจะเล่นเลขตัวเดียวก็เลือกเลขศูนย์ตัวเดียวได้นะคะหรือถ้าไม่เล่นเลขศูนย์ตัวเดียวชอบเสี่ยงลงไปอีกก็เจาะอย่างเดียวค่ะตรงนี้ก็จะมีเจาะให้ถามว่าเลขเจาะเข้าบ่อยไหม บอกได้เลยค่ะห้าสิบ ห้าสิบนะคะเพราะเลขยิ่งน้อยโอกาสเสี่ยงก็ยิ่งเยอะค่ะ พอจะเข้าใจกันนะคะอันนี้ก็สองตัวมาตัวเช่นกันค่ะสองตัวมาตัวเหมือนกันก็คือให้เลขสี่กับเลขเก้าแล้วก็ slash เลขสี่ความหมายก็คือให้เลขสี่กับเลขเก้าเน้นเน้นเลขสี่นั่นเองค่ะตรงนี้ก็เช่นกันค่ะเลขสามกับเลขศูนย์เน้นเลขศูนย์นะคะด้านล่างตรงนี้ที่เห็นก็คือการจับคู่ให้เช่นเดียวกันค่ะและเขียนห้อยไว้ว่าติดเบิ้ลตองความหมายก็คือรอบนี้ติดเบิ้ลก็ได้ติดตองไว้หน่อยก็ดีนะคะเอาละค่ะนี่ก็คือเทคนิคนะคะส่วนอันนี้ก็เช่นกันค่ะสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะให้เลขสองกับเลขศูนย์ ตัวใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ยค่ะคือตัวเน้นแสดงว่าระหว่างสองกับศูนย์เนี่ยเน้นเลขสองนะคะโอเคนะคะอันนี้ค่ะล่าสุดที่จะต้องให้เล่นรอบถัดไปให้เด่นหกกับเจ็ดและเน้นที่เลขหกนะคะตรงนี้ก็คือจับคู่ให้จับคู่ให้แล้วก็อันนี้มีเลขสามตัวให้แล้วก็บอกว่าติดเบิ้ลตองด้วยนะรอบนี้โอเคค่ะนี่ก็คือเทคนิคของการวางของแอดแต่ละท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นของแอดท่านเดียวกันค่ะให้เลขสี่กับเลขห้าเน้นที่เลขสี่นะคะให้เลขสองกับเลขสามเน้นเลขสองค่ะอันนี้ก็ให้หนึ่งกับสองแล้วก็เจาะส่วนผลรางวัลถูกมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเพื่อนๆก็ดูเอาตรงนี้ได้นะคะจะบอกว่ามีถูกแล้วก็มีฟันนะคะแล้วก็มีเจาะ อันนี้ก็มีถูกมีฟันมีเจาะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือถูกเฉยๆแอดเขาก็จะไม่ได้เขียนว่าเจาะหรือฟันเราก็สามารถดูเองได้นะคะอันนี้ก็เช่นกันค่ะถูกค่ะมีเจาะด้วยมีฟันด้วยนะคะก็ตามนี้เลยค่ะไม่ยากนะคะเอาต่อไปค่ะหลังจากนี้เทคนิคก็คือเลือกเล่นเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งความหมายก็คืออาจจะมีแอด สองถึงสาม ท่านสลับกันมาวางเลขให้ฉะนั้นให้เราเลือกเล่นตามเพียงแค่คนเดียวนะคะหรือตามอย่างเดียวที่เราต้องการจะตามนั้นค่ะ เลือกหนึ่งคนและเลือกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะเล่นตามจนได้กำไรแล้วหยุดนะคะ และการเล่นเลขรูด สอง ตัวมา หนึ่ง ตัวนะคะ ก็คือเลขเด่น สอง ตัวมา หนึ่ง ตัว เทคนิคของการลงทุนนะคะ แอดมินจะให้ดูเป็นสรุปนะคะ อันนี้ในลักษณะตัวละ หนึ่ง นะคะ เราจะเทียบในอัตราส่วนตัวละ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ถ้าเราเลือกเล่นด้วยเทคนิคเล่นทั้งสองตัวเลยนะคะ ทั้งบนแล้วก็ทั้งข้างล่างนะคะ เราจะใช้ทุนอยู่ที่ เจ็ดสิบหก กำไรอยู่ที่ สิบสี่ นะคะ และถ้ามันเด้งนะคะ บนล่างเราก็จะรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นั่นเองค่ะ ในกรณีที่สองค่ะ ถ้าเราเลือกเลขเฉพาะเลขเด่นมาแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วเรารูด สิบเก้า ประตูบนล่าง เราจะใช้ทุนอยู่ที่ สามสิบแปด นะคะ แล้วก็ถ้าเลขมันเด้งนะคะถ้าไม่เด้งเราก็ได้ ห้าสิบสอง แต่ถ้ามันเด้งบนล่างเราก็รับไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเล่นแต่ตัวเจาะล่ะ ตัวเจาะที่เป็น สอง ตัวบนล่างไปกลับนะคะ ก็จะใช้ทุนอยู่ที่ สี่สิบ กำไรที่ ห้าสิบ นะคะ และถ้ามันเด้งบนล่างเพื่อนๆก็รับไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ และนี่ก็คือต่ออัตราส่วนต่อหนึ่งนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าอัตราส่วนต่อหนึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้ทุนประมาณนี้ ถูกไหมคะ และแอดมินก็แนะนำว่าเราไม่ควรที่จะเล่นตัวละหนึ่ง เพราะว่าถ้าตัวละหนึ่ง เพื่อนๆก็ดูอัตราส่วนที่จะได้นะคะ วันหนึ่งเราจะได้สักเท่าไหร่ และมีโอกาสในการตามทุนเท่าไหร่ ฉะนั้น เทคนิคในการเล่นก็คือเราต้องมีงบหรือแบ่งเงินทุนออกมาไว้สำหรับตามเลข หกถึงแปด รอบนั่นเองค่ะ ดังตัวอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าถ้าเรามีงบอยู่ที่ หนึ่งพัน เราก็ตั้งเป้าแค่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ได้ หนึ่งร้อย สองร้อย ก็รีบหยุดนะคะ เพราะว่างบ หนึ่งพัน บาท เวลาเอามาลงทุนแล้ว โอกาสที่เราจะต้องใช้ตามเลขประมาณ หกถึงแปด รอบ ในจังหวะที่ถ้าเราบังเอิญเจอเลขมันหลุดพอดีนะคะ โอเคค่ะ เทคนิคก็คือให้เพื่อนๆเลือกเล่นเพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเล่นเนี่ยค่ะ เทคนิคมีทั้งหมด สาม ตัว เลือกเล่นเพียงอย่างเดียวได้กำไรแล้วหยุดค่ะ ไปดูกันต่อค่ะ ต่อกันด้วยเลขปักหลักนะคะ ซึ่งแอดมินแนะนำก็คือปักหลัก หก ตัวนั่นเองค่ะ ทำไมต้องเป็น หก ตัวไม่เป็น ห้า ตัว ห้า ตัวก็ได้เช่นกันค่ะ ห้า ตัวก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ อัตราในการถูกนะคะ ส่วน หก ตัวก็จะเยอะมากขึ้นหน่อยนั่นเองค่ะ และถ้า หก ตัวเราก็จะได้ทุนอยู่ที่ หกสิบ นะคะ กำไรก็จะอยู่ที่ สามสิบ นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ไม่เล่นกันอยู่แล้วค่ะ หกสิบ ได้ สามสิบ ถูกไหมคะ แอดมินแนะนำว่าเหมาะสำหรับนักลงทุน ฉะนั้นขั้นต่ำก็คือตัวละ ห้า นั่นเองค่ะ เราก็จะใช้ทุนอยู่ที่ สามร้อย นะคะ เราก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ หรือถ้าเราใช้ทุนที่ สิบ นะคะ ก็จะเป็นทุน หกร้อย ได้มาที่ สามร้อย นะคะ เราได้ตามเป้าแล้วเราก็หยุดแล้วก็ถอนนะคะ ซึ่งในห้องก็จะมีการวาง สิบ บน รูดหน้าบนอย่างนี้นะคะ ถ้าให้มาในลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเลขปักหลัก สิบ บน หก ตัวนะคะ ซึ่งเป็นชุดยาวสามารถที่จะส่งโพยเดิมได้นั่นเองค่ะ จิ้มครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็ดึงโพยเดิมมาแล้วก็ส่งได้เลยนะคะ ไม่ใช่แบบต่อรอบนะคะ ถามว่าแบบต่อรอบมีไหม ก็มีบ้างเช่นกันค่ะ แต่ว่าแอดมินก็จะมีทั้งแบบชุดยาวแล้วก็มีทั้งแบบต่อรอบให้นั่นเองค่ะ ส่วนผลรางวัลก็เท่าที่เห็นก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทั้งสองแบบให้กับเพื่อนๆดู ใครที่อยากดูรายละเอียดมากขึ้นก็สามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถามว่าอยากจะได้กำไรเท่าไหร่ที่เราตั้งเป้า วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย หรือแม้แต่ หนึ่งพัน อันนี้ก็สามารถที่จะวางแผนการลงทุนได้ตามเป้าแล้วก็หยุดนะคะ ต่อไปค่ะ ตามมาด้วยเลขวิน แปด ตัวนั่นเองค่ะ เลขวิน แปด ตัว มันจะมีทุนทั้งหมด ห้าสิบหก ตัวใช่ไหมคะ และเราก็จะได้ สามสิบสี่ ค่ะ ฉะนั้นวิธีการลงทุนถ้าตัวละ ห้า นะคะ ก็จะทุนอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ได้มาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ถ้าทุนตัวละ สิบ นะคะ จะทุนอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ได้มาที่ สามร้อยสี่สิบ นะคะ อย่าลืมค่ะ เช่นกันนะคะ ได้แล้วหยุดนะคะ เราก็จะเก็บกำไรในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ส่วนเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นนะคะ อย่างแอดมินเอามาให้ดู อันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะ วินล่างนะคะ วินล่างบอกว่าไม่มี ห้า กับ แปด แอดมินก็จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีการลงทุนเท่าไหร่ได้ยังไง ตรงนี้ก็ได้ลงไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เอาตัวอย่างมาให้ดูทั้งสองตัวอย่างนี้นะคะ วิธีการเป็นแบบไหนอย่างไรเห็นไหมคะ มีการได้บ้างมากน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อยากได้วันละเท่าไหร่ อย่าลืมวางแผนการลงทุนได้แล้วก็หยุดนะคะ โอเคค่ะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆจะถามว่าแล้วเลขหลุดมีไหม เลขที่แอดมินวางในห้องมีหลุดไหมคะ คำตอบนะคะ แอดมินตอบด้วยใจจริงเลยค่ะ ตรงๆเลยนะคะ มีแน่นอนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะยี่กีไม่มีสูตรใดๆตายตัว และไม่มีสูตรไหนที่จะเดินยาวนานต่อเนื่อง สูตรยี่กีมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะ และแอดมินที่วางเลขให้ ถึงแม้ว่าแอดมินจะมีสูตรเฉพาะตัว มีเทคนิคการเล่นเลขของตัวเอง และมีเทคนิคการดูเลขแล้ว บางครั้งการที่เราดูแล้ว คิดว่ามันจะมี มันจะถูก มันจะออกตามนี้ เมื่อเราเอามาวางให้สมาชิกได้เล่น บางครั้งมันก็ผิด บางครั้งมันก็ถูก ฉะนั้นไม่ว่าการลงทุนใดๆย่อมมีความเสี่ยง การเลือกสูตรไหนมาเล่นก็ย่อมมีความเสี่ยง เท่าๆกันนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่แอดมินอยากจะฝากเพื่อนๆเลยก็คือ แทนแทนแทน ยี่กีไม่มีสูตรการคิดเลขที่ตายตัว แต่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดในทุกครั้งที่เล่น และเทคนิคที่เราจะชนะยี่กีได้นั่นก็คือ วางแผนการลงทุน เล่นได้กำไรแล้วให้รีบหยุดนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ในแต่ละวัน หรือในแต่ละช่วงเวลา ให้เล่นตามแผนการลงทุนที่วางไว้นะคะ เล่นได้แล้วให้หยุดพักทันทีและถอนจ้า วางเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเล่นใหม่เก็บใหม่นะคะเรามีเวลาในการเก็บตลอดแล้วก็บ่อยๆค่ะ และหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเทคนิคและแนวทางให้กับเพื่อนๆ นำไปปรับใช้ปรับเล่นให้เกิดประโยชน์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ